สวัสดีครับ ผม JAYLERR นะครับผม และนี่นะครับคือรายการใหม่แกะกล่องของ QOW Entertainment นะครับผม นั่นก็คือ BED SONG STORY
เรารู้สึกว่าก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยเราก็แค่ซ้อมเราก็เล่นบอลเราก็อยู่กับสิ่งที่เรารักไปเรื่อยๆตอนเด็กรู้สึกว่าอยากอยู่กับสิ่งที่รักไปตลอดจุดเปลี่ยนเรื่องนึงคือตอนเป็นโปรดิวเซอร์นี่เราทำการบ้านเยอะมากๆมันเหมือนมันมีซีนหนึ่งที่มันแบบ กูเข้าใจแล้วว่าการแสดงมันคืออะไรผมดู document พี่แล้วผมก็รู้สึกว่าอยากทำว่ะ
อัลบั้มล่าสุด The Secret of Universe
ครับ
ต้องการจะสื่อสารอะไรครับ หรือว่าคอนเซปต์มันเป็นมายังไง
มันคือการที่เรายอมรับกับอะไรบางอย่างโดยที่บางทีเราไม่ต้องหาคำตอบด้วยซ้ำ
ผมนะครับจะชวนเพื่อนๆนะครับมาเล่าถึงความฝันนะครับผมให้ทุกคนได้ฟังแบบใกล้ชิดเหมือนนั่งอยู่ติดขอบเตียงกับเขาเลยซึ่งคอนเซปต์รายการก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าเหมือนนั่งอยู่ในบ้านของผมเลยนะครับผมและชื่อคลิปที่ทุกคนเห็นนะครับผมแขกรับเชิญแรกของ อี พี เรานะครับผมนั่นก็คือ nanon ขอเสียงปรบมือครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคิดยังไงเอาผมมาเปิดรายการนี้
เฮ้ยต้องเป็นคุณอยู่แล้วคือเราเนี่ยได้เจอกันค่อนข้างบ่อยในช่วงหลังๆหลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะ สองคนนี้มันมารู้จักกันได้ยังไงผมอาจจำได้ว่าเจอ nanon ครั้งแรกอะคือตอนที่ไป รับต้าเหนิงที่กอง
อ่าใช่
ตอนที่เล่นซีรีส์ด้วยกันเหมือนสวัสดีแล้วก็แบบเจอกันผ่านๆอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไร
ใช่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 
แล้วหลังจากนั้นก็เห็นการเติบโตของ nanon มาโดยตลอดตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
คือเหมือนเราจะ สนิทกับผู้กำกับคนเดียวกัน
อ๋อซึ่งซึ่งคือพี่
แล้วเหมือนผมคือ พี่แก้ว
พี่แก้วอ๋อฮะ อ๋อหมายถึงว่าเราเหรอ
ใช่ใช่หมายว่าผมผมก็สนิทกับพี่แก้วพี่ก็สนิทกับพี่แก้วพี่ไปทำงานพี่แก้ว
อ๋ออ๋อใช่ อ๋ออ๋อใช่ใช่ <laughs> ไม่หน่อยนึกว่านึกว่าต้าเหนิงนึกว่าต้าเหนิง
ไม่ใช่ ไม่หมายถึงว่าผมสนิทกับพี่แก้วใช่ไหมพี่สนิทกับพี่แก้วคือผมก็จะได้ยินชื่อพี่อะมา
อ๋อใช่ใช่
เรื่อยๆใช่
อ๋อจำได้แล้ว เออแล้วหลังจากนั้นนะเราก็ได้คุยได้รู้จักแล้วก็ได้เจอกันเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่เคยนั่งคุยแบบว่าจริงๆจังๆซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันแรกละกัน
ใช่ อ่า อ่า
ก็ขอบคุณ nanon มากๆที่มาร่วมจอยใน
ขอบคุณมากครับ
อี พี แรกนะครับผม
ยินดีฮะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ดีดีทุกนี้ดี
เนี่ย
ดีดีดี
ทำอะไรอยู่บ้างได้ยินว่าเตรียมคอนเสิร์ตอยู่
เตรียมคอนเสิร์ตแล้วก็กลับมาออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ก็ก็ถือว่าฟิตร่างกายในการในการจะเข้าสู่คอนเสิร์ตนะอ่า
เออในการเล่นคอนเสิร์ตแหละ <laughs> ก็คือเตรียมคอนเสิร์ตแหละใช่ก็ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโปรเจกต์หลายอันที่แบบว่าก็เริ่มเริ่มขึ้นเริ่มเริ่มหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆแบบหลายๆ
อืม
part ของตัวเองทั้ง part นักแสดง part ศิลปิน
อืม
part ผู้กำกับ part อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำในหลายๆอย่าง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันไปทีละส่วนนะเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆขอถามกันเลยตามคอนเซปต์รายการ Best Song Story เนอะปกติ
อ่ะได้เยอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะ อ่ะฮะ ครับ
nanon เป็นคนนอนยากไหมหรือว่าแบบ
มากยากมาก
ปกติจะทำยังไงให้นอนหลับอะ
เออเปิดทีวี
เปิดทีวีทิ้งไว้
เปิดทีวีทิ้งไว้
แล้วมันหมายถึงว่าเราก็นอนไปเองแล้วก็
นอนไปเอง
ทีวีก็เปิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าการที่นอนยากเหตุผลมันเพราะว่าผมเป็นคนฟุ้งซ่านและหลักของการที่เราเปิดทีวีทิ้งไว้คือสมมุติว่าห้องมันเงียบใช่ไหมพี่
เฮ้ยดีนะ
เราจะคิดไปร้อยแปดพันล้านเรื่องเราจะคิดไปนู่นแตกนู่นแตกหนอนี่คิดนู่นคิดนี่เสริมนู่นเสริมนี่แต่พอเราเปิดทีวีอ่ะมันจะมีมันจะมีเสียง
อืม
lead นำความคิดเราเหลือแค่เพียงหนึ่งเดียว
ก็คือทีวี
ใช่แล้วเราจะสามารถนอนได้
เออก็ดีว่ะ
เพราะว่ามันเรื่องมันจะน้อยลงเยอะแล้วเราจะสามารถคิดได้แค่เรื่องเดียวแล้วเราก็จะหลับไปได้เพราะว่ามันไม่ได้คิดร้อยกว่าเรื่องในเวลาอันสั้นเลย
อืมพี่ก็เป็นเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวไว้จะลองใช้บ้างวิธีนี้
ใช่ เมื่อก่อนอ่ะเป็นโรคนอนไม่หลับเลย <laughs> เป็นโรคนอนไม่หลับ
มันแล้วมันมันเกิดจากอะไรหมายถึงว่าเราทำงานเยอะเหรอมันก็เลยแบบ
ประมาณนั้นนะพี่หมายถึงว่าช่วงโควิดเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรเราก็นอนไม่เป็นเวลาก็เริ่มเละเทะ
อืม เราติดเกมหรือเปล่า
ไอ้ติดเกมมันเล่นกันถึงแค่แบบตีสองแหมพี่ก็อยู่ <laughs> พี่ก็เล่น ไม่ใช่ว่าพี่ไม่เล่นเลย
เล่นเล่นเล่น
เราก็อยู่เมืองเดียวกันแต่ผมแค่ไม่ได้เล่นอะไรจริงจังขนาดนั้นก็นั่นเองเราไม่รู้จะทำอะไรตอนเช้าเราก็นอนแล้วพอนอนกลางคืนก็ไม่หลับแล้วพอไม่หลับมันเหมือนเวลามันเริ่มเพี้ยนไปเรื่อยๆเราก็แบบว่าพอเริ่มนอนไม่หลับมากๆเราก็เริ่มไปหาหมอ
อืม
ไปหาหมอแบบเออหมอก็บอกเออเป็นโรคนอนไม่หลับนะก็ได้ยามากินช่วงนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมก็เออพี่พี่
ใช่
เคยเคยเคย เคยจะฝันเหมือนกัน
<laughs> ได้ยามากินช่วงนึงเพราะมันหนักมันหนักมากคือแบบนอนไม่หลับแบบออกกองหกโมงอะพี่นอนไม่หลับถึงขั้นแบบ
มันหนักมันหนักนะ
นอนเฉยๆไม่จับโทรศัพท์ไม่อะไรนะปิดปิดทุกอย่างจนหกโมงเช้าแล้วออกไปกองเลย
อืม
เคยแบบเคยถึงขั้นนั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ไหวแล้วว่ะ
อื
<laughs> ไม่ไหวแล้วก็เลยต้องกินต้องไปหาหมอ
ม มันมันอาจจะเกี่ยวกับที่ว่าเราทำงานหนักด้วยเนาะแล้วพอดีบางทีแบบพอเรากลับมาที่บ้านแล้วเราต้องการเวลาชดเชยให้ตัวเองด้วยอย่างงี้ป่ะ
มันต้องการมันคือเหมือนพอมันเป็นนักแสดงพี่มันแบบว่าไปเข้าเป็นคนอื่นอะเราต้องเอาคนอื่นออกจากตัวก่อนนะเว้ย
อ่า
<laughs> เราต้อง
เออมันมันก็มันก็ต้องมีจังหวะมันต้องมีจังหวะนิดนึง
คลายก่อนเออมีจังหวะที่แบบเราต้องคลายความเครียด
อืม
ในการทำงานระหว่างวันก่อน
เคยมีความฝันอะไรที่แบบว่าแปลกที่สุดไหมคือ
เวลานอนแล้วฝันเนี่ยเหรอ
เวลานอนแล้วฝันอะคืออย่างพี่เนี่ยอะพี่ขอเล่าก่อนเลยมันมีฝันหนึ่งที่พี่จำไม่ลืมเลยก็คือ
อ่า อ่า
พี่ฝันว่าอยู่หลัง backstage ไปแล้วก็อยู่กับศิลปินท่านหนึ่งที่ชอบมากๆแล้วก็ในฝันนั้นนะมันเป็นฝันที่มันแบบมันเหมือนเราได้ใช้เวลาร่วมกับเขาแล้วมันรู้สึกดีมากเว้ย
อ่า อ่าฮะ อ่า
จนแบบตื่นมาแล้วมันยังจำความรู้สึกนั้นได้อยู่อะ
เจ๋งว่ะ
เออ
เพราะว่าของผมอะแม่งจำความฝันไม่ค่อยได้เว้ยพี่เพราะของผมอะบางทีคืนหนึ่งผมแม่งฝันห้าเรื่องเนี่ย
เออก็จริง
บางทีแม่งแบบว่าเป็นซีนแบบถ้าเราเป็นซีนหนังเนี่ย
อืม
เรื่องแรกเป็นเรื่องแบบดราม่าเลยอยู่ดีๆเราเราฝันถึงคนนี้เราฝันถึงเราฝันถึงแม่เราฝันถึงพ่อสักพักหนึ่งมีซอมบี้แล้ว <laughs> มีซอมบี้แล้วสักพักวิ่งหนีซอมบี้อยู่ดีๆไอ้เหี้ยไดโนเสาร์มาจากไหนก็ไม่รู้พอไดโนเสาร์อยู่ดีๆฟังพิเศษเฉยเลยว่ะมันแบบ
อืม
มันแบบมันเหมือนมันเละเทะเละเทะเละเทะอะไรอย่างเงี้ย
เคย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 
หรือว่าแบบตื่นมาอยู่ดีๆเหนื่อยมากเพราะวิ่งหนีแบบภัยพิบัติต่างๆเหมือนสองพันสิบสองเนี่ย
เบอร์นั้นเลยเหรอ
เออเบอร์นั้นเลยแบบพื้นดินมันถล่ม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 อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยว่ะเคยแต่ซอมบี้แต่แม่งซอมบี้มันทรมานมากอะเวลาฝันเกี่ยวกับซอมบี้อะ
ซอมบี้มันทรมานฝันแบบเหมือนแบบเหมือนอยู่ในน้ำสู้กับอะไรสักอย่างนึงอะแล้วเหมือนจะต่อยแล้วมันต่อยมัน
ต่อยไม่ได้วะ
ต่อยไม่ได้อะมันจะแบบมันจะแบบมันจะแบบในฝันจะรู้สึกว่ามันต่อยไม่ได้อะมันต่อยยังไงก็ต่อยไม่ได้อะส่วนใหญ่จะฝันแบบเทือกๆนั่นแหละเชื่อแบบเราดูหนังเยอะไงอะไร
เออเข้าใจ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของจินตนาการ
อ่ะก็ใช่
เออ น้องณนนท์ในวัยเด็กเนี่ยฝันว่าโตมาแล้วอยากเป็นอะไร
ฝันว่าอยากเป็นนักฟุตบอล
นักฟุตบอลเหรอ
ใช่เราชอบอะไรแล้วเราอยากทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ
อืม
หมายถึงว่าพอเราเป็นนักบอลอะ เราเราในใน perspective ตอนเด็กเรารู้สึกว่าก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยเราก็แค่ซ้อมเราก็เล่นบอลเราก็อยู่กับสิ่งที่เรารักไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เหมือนแบบผมจะเป็นคนที่กินอาหารเดิมๆซ้ำๆได้ทุกวันอ่ะสมมติถ้าให้ผมกิน
อ่า
ให้ผมกินไข่เจียวผมก็กินได้ทุกวันตอนเด็กรู้สึกว่าอยากอยู่กับสิ่งที่รักไปตลอด
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเห็นไปเตะอยู่กับแก๊งพี่ๆใช่ไหม
เตะเพราะว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจอหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเตะพวกพี่โอบิวกิน
อืม อืมอืม
กับพี่มาร์ทอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วพี่รีซอร์ก็สนุกดีนะ
ถ้าเราพูดถึงงานในวงการเนี่ยเราเห็นนนนท์มาตั้งแต่แบบ
อืม
เด็กอะเด็กมากอะมันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบพอกลับมาเจออีกทีแล้วรู้สึกว่าแบบโตขึ้นแบบเร็วมากอะทั้งทั้งแบบวุฒิภาวะด้วยแล้วก็แบบสัดส่วนด้วยเขาจะแบบ
อ่า อ่า
คืองานในวงการอะมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ที่นนนท์เข้าวงการมา
คำว่า scope งานในวงการนี่คืองานอะไรบ้างหรือว่าตั้งแต่โฆษณา
อะไรก็ได้เลยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่เราอยู่ในวงการแล้วว่ะอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะถ้าสมมติว่าอ่ะสมมติว่าถ้าสมมติว่าการอยู่ในวงการคือการทำงานเกี่ยวกับสื่ออะผมเริ่มถ่ายโฆษณาตัวแรกอะตั้งแต่สามเดือน
แล้วคือคือตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
แล้วหมายถึงว่าถ้าถ้าเป็นจังหวะที่เราจำได้อะว่าแบบอุ๊ยเราไปกองถ่ายเริ่มทำงาน
เราเหมือนเราไปกองอยู่แล้วว่าเรารู้สึกตั้งแต่ความจำความได้คือเราก็อยู่ในกองแล้วอะหมายถึงว่าแบบเราก็เริ่มทำงานเริ่มถ่ายโฆษณาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันเรามาเริ่มจริงจังตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ทำโฆษณาไป cast พี่เชื่อป่ะผมเคยไป cast เรื่องเดียวกับพี่ด้วย
โฆษณาเหรอ
ไม่ใช่ซีรีส์
ได้เรียกตุซี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่พี่เล่นกับพี่บอสอะ พี พี ที วี อะ
เออ
ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่ผมเคยไป cast เรื่องนั้นด้วย
รอยเท้าของปูลมปะน่าน่าจะใช่
อ่ะน่าจะใช่น่าจะใช่
ที่ต้องไปถ่ายที่ต่างจังหวัด
อ่าใช่
อยู่ จี เอ็ม เอ็ม ยัง
มันจะอยู่แล้วแต่แบบว่าเหมือนแบบปีสองปีแรกอะไรอย่างเงี้ยคือผมมันเป็นสายโฆษณาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรา
อืม
cast เราก็จะไป cast แต่โฆษณาละครเราจะเหมือนแบบพ่อไม่อยากให้เล่นเพราะว่าพอเข้ากองละครมันเข้ายาว
อืม ให้โฟกัสการเรียนก่อน
ถ้า ห้ามเออเขาอยากให้โฟกัสกันเลยจริงๆเขาไม่อยากให้ทำงานเลยแต่แม่อยากให้เข้าอยากให้ทำงานด้านนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะพาไป cast พาไปแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบว่าไป cast โฆษณาเพราะว่าถ่ายวันเดียว เสร็จอะไรเงี้ยอาจจะมี fitting วันหนึ่งแต่มันก็ fitting ตอนเย็นหลังเลิกเรียนได้อะไรเงี้ยมันก็ cast โฆษณามาเรื่อยๆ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 แล้วก็ไปวัดแบบไปปฏิบัติธรรมอะ
อืม อืม อ๋อแต่ไม่ได้บวช
ไปวัดแบบ แล้วคราวนี้คือเหมือนว่าก็มีพี่คนหนึ่งใน จี เอ็ม ที วี อ่ะเขาไปเหมือนกันเขาเห็นเขาก็เลยว่า
โอ้โห
เรียกมา cast
โคตรดวงเลยว่ะ
ตอนที่ไปวัดเนี่ยคือหลังจากฮอร์โมน The Next Gen นะ
อ๋อคือนั่นมันไปฮอร์โมนมาด้วย
คือผมไปตอนฮอร์โมนด้วยคือตอนนั้นผมเข้าสี่สิบคนผมเพิ่งบวชเสร็จเลยอ่ะผมเพิ่งบวชแบบหัวแบบหัวเกรียนๆเลยอ่ะคือเหมือนว่า
อืม
range อายุมันสิบสามพอดีอ่ะ สิบปีแล้วเหรอวะฮอร์โมนอ่ะ
สิบปีแล้ว
ตกใจวะ เร็วเหมือนกันเนาะ
สิบสองสิบสามปีประมาณ
เพราะว่าผมไป cast ตอนผมสิบสามผมจำได้เพราะว่า range อายุมันมันเท่านั้นพอดีอะแล้วเหมือนผมจำได้ว่าพี่ยงพูดกับผมว่าเราเปิดให้เด็กสิบสาม cast เพราะเรารู้สึกว่าบางทีมีเด็กสิบสามที่ดูโต
แล้วเราเป็นไงตอนนั้น
โอ้โหเด็กมาก
โอ้โหเด็กมาก
ผมย้อนไปดูตัวเองแล้วแบบโอ้โหคือแบบไม่มีไม่มีผมเลยอะเหมือนเพิ่งบวชมาเสร็จแบบประมาณเดือนนึงอะผมกำลังขึ้นเลยอะ
ไม่แต่แสดงว่าไม่ธรรมดานะเพราะว่าเราต้องไปแข่งกับตอนนั้นมันเขารับถึงอายุเท่าไหร่สิบแปดปะ
ไม่ไม่ก็ ยี่สิบกว่าป่ะยี่สิบยี่ไม่
ยี่สิบไม่ไม่แน่ใจแสดงว่าคุณก็แบบผ่านหลายคนเหมือนกันนะกว่าจะเข้าสู่สี่สิบคนได้อะ
จริงๆว่าตอนฮอร์โมนในเจนเป็นอะไรที่ผมงงมากๆเลยเพราะว่าตอนเขาโทรมาบอกว่าเออเข้ารอบสี่สิบคนสุดท้ายนะครับต้องมีมา cast ต้องมีมาอะไรอีกรอบนึงที่เป็นรอบรอบถ่ายรายการที่รัชดาลัยผมก็งงๆไว้แล้วก็ไปก็ไปงงๆเพราะว่าตอนไปตอนที่ไปยื่นใบสมัครอะยังงงๆอยู่เลยคือเหมือนว่าเขาต้องต่อแถวใช่ป่ะ
อืม
ต่อแถวแล้วก็เข้าไปเอาบัตรคิวเสร็จแล้วคือต้องเดี๋ยวต่อแถวเข้าห้อง cast เลยผมได้บัตรคิวผมก็ไปเดินดูงานอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เกือบไม่ทันแล้วเขาก็เรียกอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันงงทุกอย่างอะช่วงสิบสาม สิบสอง สิบสามอะมันคือช่วงที่เด็กโฆษณาจริงๆจะไม่ค่อยมีงาน
อืม
เพราะมันคือช่วงกึ่งเด็กกึ่งโต
กึ่งกึ่งอืม
มันไม่มีแบรนด์ไหนที่มันแบบมันมี target นี้หรือว่าต้องใช้วัยนี้ในการโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยากทำงาน
อืม ตรงนี้แล้ว
ตรงนี้แล้วว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วหมายถึงว่าหลังๆไป cast ก็ไม่ค่อยได้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออก็เรียนอย่างเดียวแล้วกันแต่ตอนนั้นน่ะเหมือนดูฮอร์โมนแล้วรู้สึกว่า อยากมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์เนี้ยไม่ได้อยากแสดงด้วยนะไม่ได้อยากแสดงไม่ได้อยากเป็นคนในวงการไม่ได้อยากอะไรเลยแค่อยากร่วมโปรเจกต์นี้เฉยๆอะก็เลยขอแม่ว่าขอไป
อืม
cast แล้วก็ไปเองงงๆแม่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรช่วยอะไรไม่ได้พอ cast เสร็จ cast สี่สิบคนสี่สิบคนตกรอบก็เดินงงๆลงมากลับบ้านแล้วก็ไปวัดเขาเจอพี่คนนี้แล้วเขาก็เรียกมา
ไปเจอพี่
cast ที่แกรมมี่วันที่ต้องมา cast การแสดง
อืม
พี่คนนี้เขาก็ไม่ว่างเขาก็เลยฝากพี่แก้ว
อ๋อ
เข้ามาทำ cast แทนแล้วพี่แก้วเหมือนเขาชอบอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเขาก็เลยเขียนบทเพิ่มให้ทั้งที่เขาเขียนบทเสร็จแล้วอะของเรื่องรักนะเป็ดโง่
อ๋อแล้วนั่นก็เป็นสู่จุดเริ่มต้นที่ทำให้คนรู้จักอนนท์
แต่เรื่องนั้น ใช่แล้ว เอ็ม ที วี ก็บอกว่าถ้าเซ็นมีงานให้เล่นเลยก็เลยเซ็น
เออก็เป็นจังหวะที่ดีมากนะณตอนที่
ก็เลยเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องแรก
จี เอ็ม เอ็ม ที วี เริ่มใหม่ๆอ่ะเราจะเห็นนักแสดงที่แบบว่า pop up ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ณนนท์ก็จะเป็นหนึ่งในนักแสดงอีกหลายๆคนเหล่านั้นที่แบบจริงจังในด้านการแสดงมากๆจากที่เราเห็นนะมันเริ่มจากอะไรอ่ะหมายถึงว่าคือคืออย่างพี่อย่างเงี้ยคิดมาตลอดเลยว่าแบบเราจะทำสิ่งนี้เป็นงานอดิเรกเพราะว่าพ่อก็บอกเหมือนกันว่าเออให้เรียนให้มันจบก่อนมันมาถึง
อืม อืม
Daily Tussy แล้วคนรู้จักเราเป็นวงกว้างโดยที่เราแบบไม่ไม่รู้ตัวจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องจริงจังแล้ววะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบเราจริงจังในด้านการแสดงส่วนของนนนท์นี่รู้สึกตั้งแต่ตอนไหน
อืม ผมไม่รู้ว่าพี่เป็นเหมือนผมอะเพราะว่าตอนนั้นมีรักนะเป็ดโง่ใช่ไหมแล้วก็ไปเล่นซีรีส์เช้าเรื่องหนึ่งอัศจรรย์งูเทวดาแล้วก็ได้เล่นรุ่นพี่เลยก็คือกับพี่เหนิงใช่ไหม
อืม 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 อืม
เราก็รู้สึกว่า เออก็ก็สนุกดีได้หยุดเรียนแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเอออยากเป็นนักแสดงมันรู้สึกว่ามันยากอะช่วงนั้นก็จะปักธงว่าเออก็ทำงานมีงานให้ทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันไม่มีจุดเปลี่ยนเรื่องนึงคือตอนเป็นโปรดิวเซอร์นี่เราทำการบ้านเยอะมากๆมันเหมือนมันมีซีนนึงที่มันแบบ
อืม
กูเข้าใจแล้วว่าการแสดงมันคืออะไร
อ่าเข้าใจ
หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเลยตั้งเป้าว่าเราจะเป็นนักแสดงที่เป็นนักแสดงจริงๆอ่ะ
แต่ว่าหลังหลังหลังมาเราก็นอกจากการแสดงแล้วเราก็เห็นอีกหนึ่งบทบาทที่โดดเด่นสุดๆนะ
ครับ อ่า
ก็คือใน part ของศิลปิน
ครับ
ความฝันในการแบบอยากเป็นศิลปินหรือว่าอยากเป็นนักร้องหรือว่าอยากทำเพลงเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงไหนจำได้ไหม
คือเป็นคนชอบร้องเพลงอะตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืม
แต่พอพอไปร้องที่โรงเรียนเราก็จะโดนเพื่อนบูลลี่ว่าว้ายร้องเพี้ยนร้องเพี้ยนเออเพื่อนล้อเพื่อนล้อร้องเพี้ยนร้องเพี้ยนเราก็จะกูร้องเพี้ยนจริงๆว่าเออกูไม่ร้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็จะมีเพลงประกอบละครเพลงอะไรอย่างเงี้ยให้มาลองแบบลองร้องก็รู้สึกว่ามันยากจังวะมันแบบมันไม่เข้ากับเราเลยวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกดดันอะมันเครียดอะก็เลยแบบ
เพื่อนล้อเพื่อนล้อ อืม อืม
โอเคโอเคงั้นไม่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 เป็นละคือผมก็เคยบอกคนว่าจุดเปลี่ยนของผมคือผมจัดห้องจะเห็นอัลบั้มที่ตั้งอยู่ที่สะสมช่วงนั้นนะแบบ ทีเจ ทีลิเวิร์สทีมันดาวว่านธนกิจหรือใครก็ตามแต่ที่เป็นอัลบั้มแล้วเราตั้งเรียงอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอัลบั้มบ้าง ของตัวเองมาตั้งไว้ตรงเนี้ยแต่ผมเพิ่งมานึกได้เว้ยว่าจริงๆแล้วอะจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งของผมอะที่ผมบอกพี่ข้างบนว่าผมมีเรื่องจะเล่าให้พี่ฟังอะคือเรื่องนี้เว้ยเพราะว่าผมดู document พี่แล้วผมก็รู้สึกว่าอยากทำว่ะ <laughs> พอจะมาถ่ายรายการเนี้ยผมก็เลยแบบนั่งฟังเพลงพี่เล่นๆแล้วผมไปเปิดไปฟังอัลบั้ม อี พีพี่
ไอ้ passion and patience อื
เออ Passion and Precious จุดนี้นี่หว่าที่กูเลิกแบบอยากเริ่มทำอัลบั้มอยากเริ่มทำเพลงอ่ะเออแล้วเหมือนตอนนั้นมันก็ได้
ม
inspire บางอย่างแล้วก็บวกกับสภาพแวดล้อมบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยผมมีเพื่อนมหาลัยคนหนึ่งเป็นวงดนตรี
อืม
ชื่อวง Full Step ผมก็โทรไปหามันเพื่อนกูอยากทำอัลบั้มมึงแต่งเพลงให้กูเพลงหนึ่งดิรู้จักกับพี่โน้ตแกสโนว่าผมอยากทำอัลบั้มครับแต่งเพลงให้เพลงหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบรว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 บกันมาอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับแบบว่ามันก็เหมือนเราก็ทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็สนุกดีแล้วก็ต้องยอมรับว่าการแสดงมันคือการทำงานหลาย process มากๆหมายถึงว่าหลายตำแหน่งแล้วทุกคนมันต้องเป็นทีมบางทีเราเราใจร้อนอะเราอยากลองทำงานโดยการที่เราทุกอย่างมาอยู่ที่เราจริงๆอะแล้วตรงนี้มันเป็นการที่เราสามารถคุมได้ทุกอย่างเฮ้ยงั้นเรามีเรื่องอะไรเดี๋ยวเราลองใส่
อืม เป็นอืม อืม
<laughs> ในการทำเพลงในการทำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออก็สนุกดีแล้วเราก็พอเราได้โอกาสขึ้นไปคอนเสิร์ตขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเรา enjoy กับ on stage มากๆเลยเรารู้สึกว่าเออเราอยากอยู่บนนั้น
นนนท์คิดว่า feel มันแตกต่างกันแบบขนาดไหนระหว่างการที่เราต้องแสดงหน้ากล้องแบบไหนกับการที่เรายืนร้องบนเวทีอะ
อ่า การสื่อสารมันคนละแบบแล้วอรรถรสในการรับชมมันก็คนละแบบ experience ในการได้รับมันก็คนละแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมายถึงว่า
อืม
feeling ในการที่ทำสองอย่างเนี้ยมันก็ไม่เหมือนกันสมมุติเราแต่งเพลงในเรื่องที่ไม่ใช่เรามากๆเลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นการไปใส่ character character หนึ่งเพื่อมาเล่าเรื่องใน พี โอ วีพี
อืม
โอ วี หนึ่งหรือที่มันกำลังเกิดขึ้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนเราต้องทำให้ดูแต่การร้องเพลงมันคือการเล่าให้ฟัง
อืม
มันเหมือนแบบ
อืม
เออผมว่า feel ยังไงมันก็ไม่เหมือนกัน
อืมเข้าใจเข้าใจ
เออ
การแสดงมันเพื่อให้คนดูและรู้สึกแต่ว่าการร้องเพลงหรือว่าการ
ใช่
perform มันคือสื่อสารแบบโดยตรงกับคนฟัง
การเล่าอ่ะคือการเล่าให้ฟังว่าอ่ะสมมติถ้าเป็นเรื่องเราก็คือการเล่าโดยโดยมุมมอง
อ่า อืม
พี โอ วี เราถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องคนอื่นมันก็เป็นการเล่าโดย
อืม
พี โอ วี คนที่สาม
คำถามต่อไปเลย อันนี้อยากรู้เหมือนกัน
อ่าฮะ
อัลบั้มล่าสุด The Secret of Universe
ครับ
ต้องการจะสื่อสารอะไรครับ หรือว่าคอนเซปต์มันเป็นมายังไง
มันคือการที่เรายอมรับกับอะไรบางอย่างโดยที่บางทีเราไม่ต้องหาคำตอบด้วยซ้ำสมมติเราชอบคนคนหนึ่งเราอยากจะรู้มากว่าเอ้ยเนี่ยเขาชอบเราหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้มีอะไรที่มันจะบ่งบอกว่าชอบเราเลยอย่างเงี้ยกับการที่มันจะคลุมเครือและช่างแม่งไปเลย
อืม
มันอาจจะดีกว่าการที่เรารู้และเราเจ็บเพราะมันก็คงมีสัญญาณอยู่แล้วว่ากับการที่คนคนหนึ่งจะชอบหรือไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันคือในทุกๆอย่างอ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียวมันคือเรื่องในทุกๆอย่างว่าสมมติว่าเราอยากรู้ว่ามีดโดนเรามันเจ็บแค่ไหนเอามีดมาลองทำแผลเลยหรือว่าปล่อยไว้แล้วก็ช่างแม่งไม่ต้องสนใจมันก็ได้เพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตเรา
อื ม อืม
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราไปสนใจในเรื่องที่มันจำเป็นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คือเป็น Secret of Universe นั่นแหละที่มันไม่ได้มีทุกอย่างที่เรารู้ไปซะหมด
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็แล้วแต่คนจะคิดตีความอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้ว แล้วมันไม่ใช่ทุกอย่างที่เรามีสิทธิ์ที่จะรู้ด้วยผมเลยใช้คำว่า the secret of the universe ผมรู้สึกว่าบางเรื่องอ่ะมันมีเรื่องหลายเรื่องที่บางทีผมรู้สึกว่ามนุษย์เราไม่ได้รับสิทธิ์ให้รู้อะ
อืมอืมอืม
มันเลยรู้สึกว่าเป็นแบบความลับของจักรวาลพอผมทำกำกับมาอย่างเงี้ยมันก็จะเล่าเหมือนหนังนิดนึงอะเล่าแบบซีนหนึ่งซีนสองซีนสามถึงซีนสิบสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาจะสรุปบทท้ายบทเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กทำหนังนั่น
ใช่ใช่เพราะเราด้วยความที่เราเป็นนักแสดงมาก่อนเราเรียนฟิล์มด้วยเราทำกำกับด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียนหนังอีก อืม แล้วก็หลังๆก็จะได้เห็นนนนท์บทบาทนี้มากสุดๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยอัลบั้มหรือว่าการที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตไปโชว์ตามที่ต่างๆ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น festival ในไทยหรือว่าในต่างประเทศด้วย
อ่า
โชว์แรกที่เราขึ้นไปดีดกีตาร์เราแบบความรู้สึกมันแบบเป็นยังไงวะ
festival แรกของเราตอนนั้นคือ Big Mountain
โอ้โห
ขึ้นพร้อมพี่ไบร์ทพี่วินพี่คิดแล้วผมขึ้นไปสี่คนแล้วผมเด็กสุดเลยโหใจสั่นอะใจสั่นในการที่จะแบบออกไปคุมเสียงไม่ได้อะไรไม่ได้แต่พอสักพักก็ช่างแม่งได้แล้วก็ จอยไปกับมันได้อะ
มีโชว์หนึ่ง
มีโชว์หนึ่งแต่ตอนนั้นมึงเอากีตาร์เข้ามาอยู่ในโชว์พอมันเราเล่น fan meet ในบ้านอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเขามาดูเราตั้งใจมาดูเราเราพลาดไม่ไม่ไม่แบบไม่ไม่ได้เป็นไรขนาดนั้นคุยกันได้ว่าขอโทษนะครับเดี๋ยวขอเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยพอมีคนที่มันแบบมัน
อืม
mass ขึ้นมันอะไรขึ้นเราก็รู้สึกเราก็จะเกร็งแล้วรู้สึกว่านิ้วแข็ง
โอ้โห คือตอนนั้นน่ะเราเล่นเป็นแบบ lead ด้วยปะหรือว่าเราแค่คอร์ดอย่างเดียวเล่นโซโล่เลยฮะ
เล่นเป็นโซโล่ โซโล่ตอน peak อะ
โซโล่ตอนพีคอะ
เนี่ยเราเนี่ยเราทำไงอะแบบเราจัดการกับเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างเงี้ยทำไง
ผมหันไปหามือกีตาร์ว่าเล่นไปเลยแล้วผมก็ตีคอร์ดเหมือนเดิม <laughs> แล้วผมก็ตีคอร์ดเฉยๆอย่างเงี้ย
เออแต่ก็ดีนะก็ยังมีแบบสติในการที่แบบจะหันไปบอกนะผมว่าอาจจะเป็นหนึ่งในความแตกต่างระหว่างการแสดงกับการแบบโชว์ perform ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคอนเสิร์ตที่กำลังจะมาถึง
ใช่ใช่ใช่ การ perform
Born to beo
อ่ะฮะ
คอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองครั้งแรกเนี่ยถือว่าเป็นอยู่ในความฝันของเราด้วยไหม
ความฝันเราก็อยากมีคอนเสิร์ตตัวเองอะเราก็อยากทำอะไรที่มันแบบที่มันเกี่ยวกับทางเนี้ยที่แบบเป็นการ perform เป็นการโชว์เป็นเรื่องเล่าที่เราอยากจะเล่า
อืม รอดูเหมือนกันนะเพราะว่าแบบคือตอนแรกอะเราคิดว่าพอนนนปล่อยตัวอัลบั้มมาก่อนเราคิดไว้เหรอเราว่าน่าจะมีคอนเสิร์ตแน่ๆเกี่ยวกับอัลบั้มนี้คอนเซปต์อัลบั้มมันไป The Secret of Universe ใช่ปะแต่พอคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตอะ
เอ
กลายเป็น born to beo born to beo นี่มาจากไหน
มันมาจาก born to be แค่เฉพาะส่วนตัวเราอะเราจะรู้สึกว่าเรา born to be สิ่งนี้มันคือ belong to me อะหมายถึงว่าเราอยากที่จะทำมัน เราอยากจะพัฒนามัน เราอยากจะอะไรมัน ถ้าเราพูดกับตัวเองเราก็จะสามารถพูดได้ว่า เอ้ย เรา born to be สิ่งนี้ เพราะเราอยู่กับมันมานาน แต่ถ้าจะไปพูดกับคนข้างนอกกลัวดูหน้าหมั่นไส้ <laughs> กลัวแบบเฮ้ยมึงมั่นอะไรวะมาบอก born to be มึงเวอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเพิ่มความกวนตีนของเราเข้าไปอะเปลี่ยนจาก born to be เป็น born to beo พี่เข้าใจความหมายของคำว่าเบียวใช่ป่ะ
เดี๋ยวก็เบียวอ่ะ
เออเออถ้าถ้าเข้าใจมันคือเข้าใจอะว่าว่าเบียวมันคืออะไรอะเลยรู้สึกว่าภาพจำผมอะคนจะจำได้จาก
<laughs> เดี๋ยวก็เบียวอ่ะ
Gifted Blacklist หรือ Jungle ซึ่งบทอะมันก็พูดตามตรงว่ามันมีความ high concept แหละแล้วมันมีความเบียวประมาณนึง เลยรู้สึกว่าเออคำว่าเบียวมันก็เป็นสลักอยู่บนหน้าผมเหมือนกันอะเป็นส่วนหนึ่งกับผมเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออเอามาเป็นกิมมิคในคอนเสิร์ตว่าแบบ
อืม
born to beo อะไรเงี้ยคนอาจจะเห็นโปสเตอร์ เค วี หรือตัว trailer teaser ของของคอนเสิร์ตว่าแบบเฮ้ยมันสู้กับนู่นนี่นั่นมันอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูหลากหลายมากจริงๆแล้วคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตจริงจังครับผมผมกล้าพูดตรงนี้เลยเพราะว่าสุดท้ายผมทำมาแล้วผม
มันดูหลากหลายมากเลยอ่ะ ผมเชื่อผมเชื่อคุณคือคุณอ่ะคุณเป็นคนที่แบบตั้งใจมากเวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมอ่ะไม่ไม่เดาตรงนั้นอยู่แล้ว
อ่า อ่าไม่ไม่แต่หมายถึงว่าคือข้างนอกอ่ะมันอาจจะดูแบบมันอาจจะดูตลกมันอาจจะดูเวอร์มันอาจจะดูอะไรเงี้ยสุดท้ายแก่นของมันอ่ะที่ผมใส่ไว้อุ้ยหนักเหมือนกันนะ
แต่ว่าพอ อืม เดี๋ยวผมว่ารอไปติดตามดีกว่าอ่ะฝากคอนเสิร์ตก่อนเลยแล้วกัน
<laughs> ครับก็ฝากด้วยนะครับ
ไหนๆก็ไหน
Born to Be Concert นะครับผมขายบัตรแล้ววันนี้นะครับที่ Thai Ticket Major นะครับผมคอนเสิร์ตเล่นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับผมที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี
ๆอืม
พี่ไปไหมไปไหม
ไปไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปคุยกันมาถึงตรงนี้ละตั้งแต่เด็กที่เริ่มต้นถ่ายโฆษณาตั้งแต่สามเดือนจนโตมาอยากเป็นนักฟุตบอลจนจับพลัดจับผลูไปฮอร์โมนเน็กเจนไป
ได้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 
ค่ายปฏิบัติธรรมไปเจอพี่ที่แกรมมี่จนได้มาอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี จนได้เล่นซีรีส์ได้ทำเพลงในแบบที่เป็นเพลงที่เราอยากทำได้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองได้ออกไปโชว์ให้แฟนๆดูไม่ว่าจะเป็นแฟนในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ตามคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จในความฝันของตัวเองยัง
ถ้าณวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับเพราะว่าผมมีความฝันใหม่เรื่อยๆครับ
อืม ก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
แล้วผมก็จะทำอะไรหลายๆอย่างไปเรื่อยๆอยู่ดีครับเพราะว่าผมเป็นคนเพ้อพี่ <laughs> ถ้าณวันนี้ อะไรหลายๆอย่าง checkpoint ที่เรา กำหนดไว้แบบมันก็สำเร็จในเกือบทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยมันมีบางอย่างที่มันถูกเลื่อนไปบ้างมีบางอย่างที่มันแบบเออค่อยๆขยับไปบ้างตามปัจจัยการใช้ชีวิตต่างๆนานา
ผมว่าดีแล้วเพราะว่าด้วยความที่นนนท์ก็ยังไม่ได้อายุมากด้วยอะไรเงี้ยการที่แบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆลองนู่นลองนี่ไปเรื่อยมันมีเวลาให้เราลองผิดลองถูกยังไงแล้วนนนท์พอถึงจุดหนึ่งนนนท์จะเป็นคนที่แบบเก่งขึ้นกว่านี้แบบสุดๆดีใจที่ได้คุยวันนี้
ดีใจเช่นกันครับ
ขอบคุณมากๆฝากผลงานหน่อยฮะ
ยังไม่มีงาน
เอ้ยฝากเอาฝากคอนเสิร์ตฝากอัลบั้มไง
<laughs> หมายถึงว่าหมายถึงว่า หมายถึงว่ามีคอนเสิร์ตครับ Born to Be ฝากด้วยครับแล้วก็อัลบั้ม The Secret of the Universe ครับปล่อยไปแล้วก็ตามฟังกันได้
ซึ่งก็มีอีกห้าโปรเจกต์ให้ทุกคนฟังจนหูเคลือบทองดูจนตาแฉะ
โอ้โอ้เยอะกว่านั้นเยอะ เยอะกว่านั้นเยอะ
ครับผมก็ฝากติดตาม nanon ด้วยนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะได้เห็นผลงานที่มีคุณภาพจาก
ครับ
nanon อีกเยอะๆนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากติดตามช่องทางของ QOW Entertainment ด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ อี พี ต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวมารอดูกันนะครับแล้ววันนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะคุยกับ nanon ไปแบบไม่หอมปากหอมคอหอมหัวหอมทั้งตัวนะครับผมเราเนี่ยมีเพลงมาให้ทุกคนได้ฟังด้วย
ครับ
นั่นคือเพลง
เป็นเพลงดาวเดิมครับผม เพลงจากอัลบั้ม
ครับผมกับ
The Secret of the Universe ครับ
แล้วก็นอกจากเพลงดาวเดิมของ nanon แล้วนะครับผมก็ยังมีเพลงคนที่คุณก็รู้ว่าใครของพี่สแตมนะครับผมก็สามารถกดลิงก์ฟังได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากรายการนี้ด้วยนะครับ BED SONG STORY นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ
ไว้เจอกันครับผม
พี่ปล่อยเพลงใหม่ดิ
อ๋อใช่ผมเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปนะครับผมชื่อเพลงว่าเสียงสองนะครับผมกับน้องมาเบลนะครับผมเนี่ยก็ฝากไปฟังด้วยนะครับทุกช่องทางนะครับผม YouTube JAYLERR นะครับแล้วก็ Streaming JAYLERR เหมือนกันช่องมีช่องไหม
ช่อง YouTube เอ่อทิปเปน Channel ครับ ปีนี้มีเซอร์ไพรส์ครับ นี
ครับผม่แล้วก็ติดตามเพลงของน้อง nanon ได้ทุกสตรีมมิ่งนะครับผมฝากด้วยนะครับครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับตบมือ บาย
เดินทางไกลเท่าไรก็ยังจะเก่าใจมันไม่เคยลืมภาพเราโปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผมจากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร คุณก็รู้